เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าฝึกหัด Collei มาแล้ว ฉันจะดูแลเธอให้ปลอดภัยเมื่อเธอออกเดินทางในป่า ในที่สุดฉันก็ได้พูดประโยคเปิดตัวนี้สักที นี่ฉันไม่ได้อ่านอะไรผิดไปใช่ไหม เฮ้ย วันนี้ก็ฟิตสุดๆเลยละ ไหนๆก็แล้ว ขอลองทำอะไรหน่อยก็แล้วกันนะ ถึงแม้จะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต ก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาพลังของมัน อีกต่อไปแล้วล่ะ รบกวนด้วยผู้เรียนอันบา มาเต้นระบำกันเถอะ คือว่า พวกเธอ รู้จักแอมเบอร์ใช่ไหม?